โพสต์นี้เราจะมาวิเคราะห์และตั้งทฤษฎีเกี่ยวกับพลังที่ซ่อนอยู่ของอรุณกรกันนะครับ
เย้น้องอรุณกร
ใช่ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครโปรดพี่ปางเลย
ไอตัวโปรดเลย
ก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับคำเตือนในคลิปนี้เป็นทฤษฎีที่เกิดขึ้นจากการวิเคราะห์โดยตัวผมและเพื่อน เนื้อหาข้อมูลต่อไปนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ถูก หรืออาจจะมั่วไปเลยก็ได้ ถ้าทฤษฎีนี้ถูกต้องอาจจะเป็นการเปิดเผยเรื่องราวในอนาคตครับ ใครที่ไม่อยากโดน spoil ก็สามารถเรียกคลิปนี้ได้เลยนะครับ
ระวังระวังไว้หน่อยนะแน่ใจแล้วนะ
อ้อใช่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าในคลิปนี้จะยังไม่ใช่ข้อมูลหรือประวัติของอรุณกรนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับทฤษฎีกันก่อน ซึ่งคลิปข้อมูลประวัติของอรุณกรคงได้ทำแน่นอนครับ แต่ว่าคงต้องอย่างน้อยหลังจากที่อรุณกรได้โผล่มาในซีรีส์โรงเรียนพิศดารก่อน ตอนนี้อรุณกรยังไม่ได้ย้ายเข้ามาในโรงเรียนวัดสวนส้มเลย แต่ผมจะบอกว่าจริงๆ พวกข้อมูลตัวละครใน Picnic Cartoon โดยเฉพาะกับพวกตัวละครหลักเนี่ยนะครับ ยังถือว่ามีข้อมูลที่น้อยมากๆเลย ถ้าทำคลิปสรุปข้อมูลคลิปหนึ่งคงไม่ยาวมากเท่าไหร่ คงต้องรอให้เนื้อเรื่องดำเนินไปไกล มีข้อมูลที่ถูกเฉลยออกมามากขึ้น ผมว่าผมคงได้ทำข้อมูลตัวละครตัวหนึ่งมีหลาย part part 1 part 2 part 3แน่นอนเลย
เย้มีหลาย part แบบนี้ดูได้สะใจเลย
ก็คลิปนี้จะเป็นทฤษฎีคลิปแรกของช่องเราเลย แล้วเราจะบอกว่าซีรีส์ทฤษฎีเนี่ยเราคงมีอีกหลายตอนเลยเหมือนกันนะ
หลายตอนเลยชอบ
เนื่องจากว่ามีคอมเมนต์ท่านหนึ่งได้มา request ว่าอยากให้ผมอธิบายว่าในเกมการ์ดเอาเองตอนที่ 6 ทำไมอรุณกรถึงสามารถชนะมานิดได้ ในการตัดสินทักษะการต่อสู้ ซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่พี่ปินิกได้ใบ้มีปูทางเกี่ยวกับพลังลับของอรุณกรมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ใน Q&A 5 มีการบอกว่าอรุณกรเนี่ยเข้ามาที่โรงเรียนวัดสวนส้มได้ เพราะว่าเขามีความสามารถพิเศษ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวครับว่าความสามารถพิเศษของอรุณกรคืออะไร
นั่นสินะมันคืออะไรกัน
แล้วถ้าลองย้อนกลับไปใน Q&A ตอนที่ 4 อ่ะเขาได้บอกว่าอรุณกรอ่ะเป็นคนที่เก่งวิชาปรุงยา ซึ่งเราก็เคยได้เห็นความสามารถในการปรุงยาของอรุณกรมาแล้วอย่างน้อย2ครั้งในเนื้อเรื่องด้วย
ฉันแค่อยากทำช็อกโกแลตที่สมศักดิ์กินเข้าไปแล้วบอกชอบฉันน่ะ
เธอคงจะต้องทำผิดสูตรแน่ๆเลย เพราะว่าน้ำยาสารภาพรักมันจะต้องไม่มีรสชาติ อรุณกรเหมือนจะขายน้ำยาวิเศษ ขายดีเลยนะเนี่ย
แล้วจะบอกว่าจริงๆแล้วอรุณกรนี่เป็นคนที่เรียกได้ว่าแปลกได้ไหมพี่ปัง
นั่นสินะ
เพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าจะใช้คำไหนดีนะ คืออรุณกรอ่ะเป็นคนที่เป็นโรคทำให้ไม่สามารถนึกภาพในหัวออกได้ใช่ไหม เป็นคนที่คิดอะไรไม่ค่อยออก
ใช่
แต
อืม่
ในทางกลับกันในการปรุงยา อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าการปรุงยามันมีทั้งสูตร มีส่วนผสมต่างๆ มีการอัตราส่วน ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความละเอียดและซับซ้อนอย่างมากเลย
อืมนั่นสินะแต่อรุณกรกลับเก่งด้านนี้ได้
ใช่ต้องแต่จริงๆแล้วผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าอรุณกรเนี่ยเขาไม่ได้มีความสามารถในด้านการแค่ปรุงยาอย่างเดียวแน่นอน
อืม
ซึ่งประเด็นอ่ะมาอยู่ตรง ในวาดรูปให้หน่อยดิตอนที่ 26 ซึ่งจริงๆแล้วเราเคยพูดถึงประเด็นนี้ไปละในคลิปจัด tier list แต่ไม่เป็นไรเราพูดใหม่ได้
เย่
ก็คือในการจับของขวัญวันคริสต์มาสอ่ะคนที่จับของขวัญได้อรุณกรคือณเรศซึ่งณเรศเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่พี่ปิกนิกให้เป็นจอมเวทของห้องสวนเนาะ
มานิดเป็นพ่อมดงั้นเหรอ ส่วนห้องสวนเห็นว่ามีอีกคนนึง ชื่อ ทุเรศหรืออะไรเนี่ยแหละ
แล้วณเรศเนี่ยเขาได้ให้ไม้กายสิทธิ์รากผักชีกับอรุณกรเนาะ อรุณกรก็เลยงงว่าเอาไม้กายสิทธิ์มาให้เขาทำไมเขาไม่ได้มีพลังเวทอะไรสักหน่อยณเรศก็ได้เข้าไปกระซิบข้างหูอรุณกรโดยที่เราไม่รู้ว่าเขาบอกอะไรกับอรุณกรไปนะ
ไอ้ขี้แอ๊กนั่นมันพูดอะไรของมันวะ
น่าสินะอยากรู้จังมันคืออะไร
แต่ว่านะพี่ปางพวกเราเป็นสองคนเป็นผู้กล้าเรารู้
ใช่เรารู้
<laughs> โอเคนี่ก็เป็นสิ่งที่ณเรศได้บอกอรุณกรไปนะครับเขาจะบอกประมาณว่าสวัสดีครับสุดหล่อผมรู้นะครับว่าคุณมีพลังบางอย่างในตัวอยู่นะฮาฟู
<laughs>
คนผักชีดูคลิปนี้อยู่ปะเนี่ย
นั่นดีนั่นดีเอ้ยถ้าดูอยู่มาขำด้วยกันนะ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆณเรศอ่ะเขาจะบอกประมาณว่าเขารู้นะครับว่าจริงๆแล้วอรุณกรมีพลังบางอย่างในตัวเขารู้สึกได้เขาสัมผัสได้อะไรประมาณนี้ฮะ
อืม
ก็เลยผมค่อนข้างมั่นใจแหละว่าพลังที่ซ่อนลับของอรุณกรเนี่ยคงเกี่ยวกับเวทมนต์แน่ๆแล้วเดิมทีการปรุงยาอะไรพวกเนี้ยมันก็มักจะเกี่ยวกับเวทมนต์อยู่แล้วด้วยเนาะพี่ปาง
ใช่แล้วใช่แล้ว
ต่อมานะครับอันนี้ผมต้องยกเครดิตให้พี่ปางเลยเพราะว่าทฤษฎีต่อไปเนี่ยพี่ปางเป็นคนคิดได้นะครับโอเคผมยกไมค์ให้พี่ปางเลย
โอเคได้เลยก็เรื่องเกี่ยวกับอรุณกรนะจากที่พี่สังเกตมาจากเกมการ์ดบ้านเราเองตอนที่สองที่โพวลิสไปแข่งกับอรุณกรปกติเราจะรู้อยู่แล้วว่าโพวลิสจะชอบหมอผีพวก necromancer ผีถ้วยแก้วตอนเลือกสายจอมเวทเลยเป็นหมอผีและปกติพี่ปิกนิกมักจะคอยหยอดใบเกี่ยวกับตัวละครในช่องบ่อยๆแล้วจากการพบว่าอรุณกรเลือกจอมเวทมังกรก็น่าจะมาจากความถนัดหรือความรู้ของตัวอรุณกรเอง และนั่นก็ทำให้พี่คิดไปไกลเลยว่ามันเป็นไปได้ไหมที่อรุณกรจะเป็นจอมเวทสาย Dragon Slayer หรือจอมเวทมังกรนั่นเอง
ใช่ฮะก็ประมาณนั้นเลยครับซึ่งซอมเวทมังกรเนี่ยในโรงเรียนพิศดารตอนที่ 12อ่ะก็ได้มีการกล่าวว่า จอมเวทสายเนี่ยเป็น จอมเวทที่พบเห็นได้น้อยแล้วก็การได้ใช้เวทมนต์ยืมพลังจากมังกรได้เขาต้องกินหัวใจของมังกรเข้าไปเลยนะครับ
อืม
ข้อสรุปของคลิปนี้นะครับก็คืออรุณกรอาจจะเป็นจอมเวทผู้กลืนกินมังกรหรือ Dragon Slayer ครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าคลิปนี้เป็นเพียงแค่ทฤษฎีที่ผมกับเพื่อนคิดขึ้นมาเท่านั้นนะครับ อาจจะถูกต้องหรือมั่วก็ได้ ใครที่มีความเห็นอะไรยังไง ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริงหรือถูกต้องจริงเนี่ยนะ ผมค่อนข้างเชื่อเลยว่าถ้าพลังของอรุณกรตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่เขาต้องคงจะโหดสุดๆแน่นอนอ่ะ
ไอ้ต้องโหดสุดๆแน่เลย
ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปข้อมูลหรือตั้งทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ
คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆเลย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Snow Prince กันด้วยนะครับ แล้วก็สามารถไปดูช่องของพี่ปาได้ที่ช่อง navindagoldia ได้เช่นกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง Picnic Cartoon สำหรับการ์ตูนสนุกๆทุกวันศุกร์ตอน 5 โมงเย็นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ